วันนี้เรามารีวิวรถไฟฟ้าจีนกันนะครับ พอดีเห็นจอดอยู่ก็เลยถอยออกมาลองอยากดูฮะมันมีระบบอะไรบ้างไปดูกัน นี่ครับมีล้อแม็กนะมีล้อแม็กมี อะไรเนี่ย เบรกมืออันนี้เป็นเบรกเท้านะครับ นี่กระจกข้างหน้าอย่างดีมีกระจกข้างแต่หักไปข้างแล้ว หักไปเรียบร้อยหนึ่งข้าง เท่าไหร่เนี่ยคันนี้เกือบแสนนะ
ใช่เกือบแสน
โอ้โห รถไฟฟ้าก็ มีระบบ เบรกมือด้วยนะครับที่มือเบรกหน้าที่มือแล้วก็เบรกหลังข้างซ้าย แล้วก็จะมีที่เท้าด้วยนะครับเป็นระบบเบรกที่เท้า อันนี้เป็นตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังอันนี้จะเป็นเกียร์นะครับ มี3ระดับความเร็ว1 2 3นะครับให้เลือกใช้ มีแตร มีไฟเลี้ยว อันนี้เป็นระบบกันขโมยใช่ไหม
ใช่
เวลาใครมาเล่นก็จะดัง ต้องดับ ต้องใส่กุญแจนะฮะถึงจะดับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับบอกระดับแบตเตอรี่
ไม่ประมาณแล้ว
อันนี้ความเร็วนะครับอันนี้ น่าจะเป็นกิโลที่ใช้ไปนะครับเป็นการเซตกิโลได้ เสียงดังมาก ไฟหน้านะครับไฟหน้า LED เท่ครับ ไฟหน้าไฟท้าย
เฮ้ยไฟค้างงี้เหรอ
ไม่ ไฟท้ายค้างอันนี้ไฟท้ายใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไฟหน้าไฟท้าย
ไฟข้างในมาค้างอย่างนี้เลย
ปิดได้ โอ้โหดัง อันนี้เป็นระบบไฟเลี้ยว ดังดีครับ มีกระจกหน้ามีหลังคานะเป็นไฟเบอร์เบา น้ำหนักเบา นั่งได้1คนขับนะฮะนั่งหลังอีก2คน ก็ยังไม่ได้เห็นสเปคมันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่รู้แต่ว่า สามารถนั่งได้อย่างน้อยๆก็3คนนะฮะความเร็ว มี3ระดับ เร็วสุดเท่าไหร่
ฮะ
เคยขี่
26
ประมาณ20กว่าประมาณ
ไปเร็วแล้ว26 ไปเร็วแล้ว
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม ก็เร็วแล้วเนาะถือว่าเร็วแล้ว เจ๋ง ก็นะครับ นวัต ซื้อมาก็เหมือนกันไม่ค่อยได้ใช้จอดไม่ค่อยได้ใช้ มีที่กันฝนด้วย อันนี้ผ้าม่านนี่เขาให้มา
ใส่เอง
หรือใส่เอง <laughs> มีผ้าม่าน ยี่ห้อแปลกๆเนาะ อันนี้เป็นชื่อร้านที่ซื้อมาชื่อร้าน อำนวยพาณิชย์อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ทางไปวัดท่าสว่าง โอเค ก็ไม่ได้โฆษณานะ แต่ก็บอกไว้ R1M Cafe Racer R1M Cafe Racer ก็ รีวิวสั้นๆนะครับ จอดไว้ก็ออกมาดูแบตเตอรี่ว่ามันโอเคไหมเดี๋ยวนะ ไหนๆก็เอามาแล้ว มาดูแบตเตอรี่กัน
ใช่อีกหนึ่ง
อันนี้ป่ะอีกอันหนึ่งเหรออ๋อ อุ้ย อันนี้เป็นแบตเตอรี่ไม่รู้กี่ kV เนาะ พอดีไม่เห็นคู่มือมันเลยไม่รู้คู่มืออยู่ไหนจอดไว้แล้วไม่ค่อยได้ใช้ แต่เนี่ยแบตเตอรี่แน่นอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชาร์จกลับไปบ้าน เราไม่มีคู่มือเราไม่เห็นคู่มือ โอเค เบรกมือ ถ้าไม่เอาเบรกมือลงรถก็จะไม่วิ่งนะฮะบิดคันเร่งรถจะไม่วิ่งหรือว่า ถ้าเราเหยียบเบรกไว้นะครับรถก็จะไม่วิ่ง เร่งคันเร่ง รถจะไม่วิ่ง โอเคครับ ข้างหลังมีที่ใส่ของนิดนึง <laughs> เข้าไปจอดไว้เหมือนเดิม <laughs> อาชอแม่ระบบไฟเบรก สวยงาม